สวัสดีครับ วันนี้ผม Bankruptzy นะครับ มี สิบ หนังน่าดูในปี สองพันยี่สิบสอง มาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน แน่นอนครับว่าในปี สองพันยี่สิบสอง นั้นมีหนังหลากหลายเรื่อง ซึ่งวันนี้ผมนะครับได้สรุป สิบ เรื่องที่น่าดูมาไว้ให้ตรงนี้แล้ว จะมีเรื่องอะไรกันบ้าง เราไปชมกันเลย Mobius หลายท่านอาจจะทราบกันแล้วว่า Sony Pictures เป็นผู้ถือสิทธิ์ตัวละครจากจักรวาลการ์ตูน Marvel ในฟากที่เกี่ยวกับ Spider-Man ไว้จำนวนหนึ่ง และทำให้พวกเขาตั้งใจที่จะสร้างจักรวาลภาพยนตร์ที่อิงกลุ่มตัวละครเหล่านั้น และใช้ชื่อจักรวาลว่า Sony Spider-Man Universe โดยก่อนหน้านี้ก็มีภาพยนตร์ Venom กรุยทางให้จักรวาลนี้ไปก่อนแล้ว ซึ่ง Mobius ก็จะเป็นภาพยนตร์เรื่องต่อมาที่ขยายจักรวาลฟากนี้นี่เอง โดย ไมเคิล Mobius ที่เป็นหมอและนักวิทยาศาสตร์ที่มีอาการโรคทางเลือด จนทำให้เขาเดินเหินไม่สะดวกและหาทางรักษาตนเอง แต่เมื่อเขาได้เจอวิธีการรักษาตัวเองนั้น กลับมีผลข้างเคียงทำให้เขามีพลังเหนือมนุษย์แถมมาด้วยความกระหายเลือดประหนึ่งเป็นแวมไพร์ทำให้หมอที่เคยช่วยคนต้องหาทางยับยั้งตัวเองไม่ให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดผู้บ้าคลั่ง แม้ว่า Mobius จะมาในฐานะภาพยนตร์ที่เปิดฉากให้ตัวละครใหม่ และเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ถูกเลื่อนฉายมายาวๆตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แต่ความน่าสนใจอยู่ตรงที่มีตัวละคร เอเดรียน ทูมส์ หรือ Vulture ที่เคยปรากฏตัวใน Spider-Man Homecoming ในภาพยนตร์ด้วย ทำให้ชวนคิดต่อไปว่าบางทีจักรวาล Sony Spider-Man Universe กับ เอ็ม ซี ยู อาจจะเริ่มขยับเข้ามาใกล้ชิดกันมากขึ้น ต่อจากที่ก่อนหน้านี้เคยเกริ่นๆไว้เบาๆใน Venom มาก่อนแล้ว The Batman แนวทางหนึ่งของฝั่ง ดี ซี ที่ดูแล้วไปได้ดีก็คือภาพยนตร์ที่เจาะตัวละครของ ดี ซี ซึ่งภาพยนตร์ The Batman ของผู้กำกับ Matt Reeves ก็มีประกายความน่าสนใจในแบบเดียวกัน The Batman เดินเรื่องอยู่ในช่วงอัศวินรัตติกาลออกปฏิบัติการต่อสู้อาชญากรรมเป็นปีที่สองเท่านั้นเอง ตำรวจยังไม่ไว้วางใจมนุษย์ค้างคาวคนนี้แบบเต็มเปี่ยม แต่ก็ยอมรับศักยภาพของเขา และในช่วงนี้ Riddler คนร้ายสายปริศนาก็ท้าทายมนุษย์ค้างคาวด้วยคำถามที่เกี่ยวพันกับชีวิตส่วนตัวของบรูซเวนและทำให้เหตุการณ์ในเมืองกอตแธมดูยิ่งเหยิงขึ้นไปอีกหลายขั้น โดยภาพยนตร์ The Batman รวมตัวเอาดารามากฝีมือมาอยู่ในเรื่องเดียวกันทั้ง พอล ดาโน ในบท Riddler เจฟฟรีย์ ไรท์ ในบท เจมส์ กอร์ดอน แอนดี้ เซอร์คิส ในบท อัลเฟรด โซอี้ คราวิต รับบท แคทวูแมน รวมถึงโรเบิร์ต แพตตินสัน ที่สวมผ้าคลุมเป็น The Batman ที่มืดมนและเกรี้ยวกราดกว่าฉบับอื่นก่อนหน้า ตัวภาพยนตร์ตั้งใจทำให้เป็นภาพยนตร์แนวนัว เชื่อได้ว่าเรื่องราวจะดุดันมากกว่าภาคอื่นๆ และจะสร้างกระแสได้ไม่แพ้แบทแมนภาคอื่นๆก่อนหน้านี้อย่างแน่นอน Jurassic World Dominion เรื่องราวของไดโนเสาร์ในยุคปัจจุบันยังคงดำเนินต่อไป หลังจากที่มีการทิ้งปมในภาพยนตร์ Jurassic World Fallen Kingdom ว่าไดโนเสาร์หลุดเข้าไปอย่างบริเวณที่มนุษย์อาศัยอยู่ และในครั้งนี้มันไม่ใช่แค่มีไดโนเสาร์แค่ตัวเดียวที่หลุดเข้ามาในเมืองแบบที่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่นี่เป็นเหตุการณ์ที่สัตว์ทั้งฝูง กระจายตัวไปตามท้องที่ต่างๆ ดังนั้นโลกย่อมไม่มีทางเหมือนเดิม และจะเป็นการปรับตัวว่ามนุษย์จะอยู่กับสิ่งมีชีวิตจากอดีตได้อย่างไร ภาพยนตร์ภาคสุดท้ายของไตรภาค Jurassic World ที่ทีมผู้สร้างดึงเอาตัวเอกทั้งจากไตรภาคแรกไตรภาคหลังมารวมพลกันในหนังเรื่องเดียว และมีการเกริ่นไว้ว่าภาพยนตร์นี้จะเป็นทั้งฉากจบที่ยิ่งใหญ่ของทั้งสองไตรภาคกับการเดินหน้าเข้าสู่เรื่องราวใหม่ๆเช่นกัน Lightyear Buzz Lightyear เป็นตัวละครยอดนิยมจากฝั่งแฟรนไชส์ Toy Story และเราพอจะรู้ว่าของเล่นชิ้นนี้นั้นมาจากแฟรนไชส์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในโลกภาพยนตร์ และเคยมีการ์ตูน spin-off บอกเล่าเรื่องราวของตัวละครมาบ้างแล้วตั้งแต่ปีคศ สองพันยี่สิบสอง ทางทีมงาน Pixar ตัดสินใจอยากจะเล่าเรื่องต้นกำเนิดของตัวละครตัวนี้ ซึ่งได้มีการเปิดเผยว่า Chris Evans จะมาพากย์เสียงเป็น Buzz Lightyear และยังไม่มีรายละเอียดใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้มากนักแต่อย่างน้อยก็น่าจะได้เห็น Buzz ใส่ชุดอวกาศต่อสู้กับ Emperor Zurg ที่เคยถูกแนะนำเอาไว้ในฟากภาพยนตร์ Toy Story ด้วยนั่นเอง Ghostbuster Afterlife ณ จุดๆนี้ถ้าบอกว่าอะไรน่ากลัวกว่าผีสางอาจจะแซวเบาๆได้ว่าโควิด สิบเก้า ยังไงล่ะ เพราะเดิมทีบริษัทกำจัดผีภาคนี้มีกำหนดเข้าฉายตั้งแต่กลางปี สองพันยี่สิบ แต่ก็ถูกเลื่อนฉายมายาวๆ ตัวเนื้อหาของ Ghostbuster Afterlife เล่าถึงครอบครัวที่ย้ายมาอยู่ในเมืองไกลปืนเที่ยง ก่อนจะได้รับทราบว่าเจ้าของบ้านนี้เดิมทีแล้วคือทีม Ghostbuster ซึ่งเคยโด่งดังในอดีต และคราวนี้ถึงเวลาของเด็กรุ่นใหม่ต้องเรียนรู้จากผู้ใหญ่ในปัจจุบันเพื่อรับทราบว่าคนรุ่นก่อนนั้นเคยรับมือกับผีสางอย่างไร ตัวภาพยนตร์ออกฉายในหลายประเทศช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด และมีคำชื่นชมต่อภาพยนตร์ภาคนี้ แม้ว่าพล็อตอาจจะเดิมๆ แต่ให้อรรถรสที่ชวนระลึกถึงภาพยนตร์ชุดเดิม ทั้งยังมีดารายุคใหม่ที่รับช่วงได้อย่างดี The Flash จากภาพยนตร์หยิบยกเอาโครงเรื่องจากคอมิก Flashpoint ที่ตัวเอก แบร์รี่ อาเลน หรือ The Flash พยายามแก้ไขประวัติศาสตร์ไม่ให้แม่ของตัวเองเสียชีวิต ด้วยการวิ่งผ่านข้ามพหุภพ แต่ในขณะเดียวกันมันกลับสร้างเรื่องวิบัติมากมาย แม้ว่าภาพยนตร์จะไม่ระบุทรงเรื่องว่าจะถูกปรับจากการ์ตูนต้นฉบับขนาดไหน แต่ที่ชัดเจนแล้วก็คือภายในเรื่องจะมี Batman ปรากฏตัวถึงสองคน นั่นก็คือเบน เอฟเฟล็กที่เคยได้รับบทนี้ในจักรวาล ดี ซี มาก่อนแล้ว กับ บรูซ เวย์นที่จะได้รับบทเป็นอัศวินรัตติกาลในวัยชราที่เชื่อมโยงกับภาพยนตร์ Batman ในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า และ Batman Return หนึ่งเก้าเก้าสอง นอกจากความเข้มข้นที่น่าจะเกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้แล้ว ทางผู้สร้างได้เลือกที่จะทำการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาของจักรวาล หรือเปลี่ยนแปลงนักแสดงของฮีโร่หลายตัว ก็น่าจะอาศัยหนังเรื่องนี้ในการกระทำสิ่งเหล่านี้อย่างแน่นอน ยังไม่รวมว่าตัวละครชาแซมกับ Black Adam ภาพยนตร์ที่จะเข้าฉายในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ ก็อาจจะปรากฏตัวในหนังเรื่องนี้ด้วยก็เป็นได้ Spider-Man Across the Spider-Verse Part วัน Spider-Man Into the Spider-Verse นั้นเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่มีความโดดเด่นทั้งในงานภาพและบทที่น่าสนใจ ทำให้หลายคนนั้นรอการติดตามการเดินทางครั้งใหม่ของ Miles Morales กันอย่างจดจ่อ ในช่วงธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ได้มีการปล่อยตัวอย่างแรกของภาพยนตร์แอนิเมชันภาคที่ สอง จากฝั่ง Spider-Verse เรื่องราวใหม่นี้เหมือนกับว่า Spider-Gwen จะสามารถเดินทางข้ามมิติได้อย่างอิสระแล้วหลังจากที่ภาคแรกเป็นการข้ามมิติโดยอุบัติเหตุ และเธอก็ชวน Miles Morales ไปผจญภัยครั้งใหม่ และเจอกับซูเปอร์ฮีโร่พลังแมงมุมจากหลายจักรวาล โดยมีการยืนยันว่าหนึ่งในตัวละครของภาคนี้คือ มิเกล โอฮาร่า หรือ Spider-Man สองพันเก้าสิบเก้า จากยุคอนาคตอันห่างไกล นอกจากนี้ทางทีมผู้สร้างแอนิเมชันยังได้เผยว่า ปีเตอร์ บี พาร์เกอร์ ที่เคยปรากฏตัวในภาคแรกจะกลับมาอีกครั้ง เจสสิก้า ดริล หรือ Spider-Woman ก็จะมีการปรากฏตัวด้วย รวมถึงมีการเกริ่นๆไว้ว่ายามาชิโร่ โทกุยะ หรือ Spider-Man ฉบับซีรีส์ของประเทศญี่ปุ่น ก็มีการถูกออกแบบเอาไว้แล้ว จึงอาจจะมาปรากฏในหนังเรื่องนี้เช่นเดียวกัน และมีการคาดการณ์แบบสนุกๆว่าบางที Spider-Man จากฝั่ง เอ็ม ซี ยู ก็อาจจะมาปรากฏในฝั่งภาพยนตร์แอนิเมชันได้เช่นเดียวกัน โดยภาพยนตร์ Spider-Man Across the Spider-Verse จะมีกำหนดฉาย Part ทู ในปี สองพันยี่สิบสาม ทั้งนี้ยังมีแผนในการสร้างภาพยนตร์ภาคแยกของเหล่าฮีโร่หญิงที่มีพลังแมงมุมในอีกเรื่องด้วย ซึ่งน่าจะทำให้คนชอบภาพยนตร์แอนิเมชันติดตามกันไปอีกสักระยะหนึ่งเลย Doctor Strange in the Multiverse of Madness ภาพยนตร์ฝั่ง เอ็ม ซี ยู ก็กลายเป็นขาประจำของคนดูหนังกระแสหลักที่จะต้องติดตามกันแทบทุกปี ว่าจะมีเรื่องอะไรเข้าฉายกันบ้าง และในปี สองพันยี่สิบสอง ก็จะมีหนังเฟส สี่ เข้าฉายหลายเรื่องเลยทีเดียว ดังนั้นเราขอหยิบยกเอาภาพยนตร์ภาคที่สองของหมอแปลก Doctor Strange in the Multiverse of Madness ที่ก่อนหน้านี้หลายคนก็คาดว่าจะเป็นการเปิดพหุภพหรือ Multiverse เพื่อดึงตัวละครอื่นเพิ่มเติมเข้ามา แต่ณจุดๆนี้ภาพยนตร์กับซีรีส์ฝั่ง เอ็ม ซี ยู ทำให้เห็นแล้วว่าจะมีตัวละครมากมายข้ามพหุภพมาแน่ๆ และทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้มีความน่าสนใจว่าจะก่อความปั่นป่วนในไทม์ไลน์ได้มากแค่ไหน นอกจากนี้ Benedict Cumberbatch ที่จะกลับมารับบท Doctor Strange ในหนังยังได้ Elizabeth Olsen มาปล่อยพลังของ Scarlet Witch หลังจากที่เธอโชว์ความวุ่นวายให้โลกเห็นมาก่อนแล้วในซีรีส์ WandaVision ซึ่งพอรวมกับผลงานในฝั่ง เอ็ม ซี ยู ที่ออกมาก่อนหน้านี้แล้วค่อนข้างชัดเจนว่ายอดนักเวทของโลกจะต้องรับมือกับความเปลี่ยนแปลงมหาศาลที่เกิดขึ้นในไทม์ไลน์อย่างแน่นอน อีกทั้งการได้แซม ไรมี่มาเป็นผู้กำกับก็พอจะเดาได้ว่าภาพยนตร์น่าจะมาครบทั้งฉากแอคชั่นปนกับคอมเมดี้เล็กๆ งานภาพที่น่าจะมีความบ้าคลั่งแบบมึนๆ รวมถึงดราม่าที่น่าจะเข้มข้นขึ้นในระดับหนึ่งด้วย Thor Love and Thunder อีกเรื่องที่เรายกพื้นที่ให้ตัวแทนจากฝั่ง เอ็ม ซี ยู ก็คือ Thor ภาคที่ สี่ ของเทพเจ้าสายฟ้าในเฟส สี่ ของ เอ็ม ซี ยู ที่ได้ไทก้า ไวทิตี้กลับมานั่งเก้าอี้ผู้กำกับอีกครั้ง ในภาพยนตร์ภาคต่อนี้จะได้คริส แฮมเวิร์ธกับเทสซา ทอมสันกลับมารับบท Thor และวาลไครีอีกครั้งหนึ่ง และได้นาตาลี พอร์ตแมนกลับมารับบทเจน ฟอสเตอร์ แถมมีการยืนยันคร่าวๆแล้วว่าเธอจะมาพร้อมค้อนโจเนีย และมีพลังของเทพสายฟ้าเช่นเดียวกับ Thor ซึ่งรอการเฉลยว่าเธอได้พลังมาอย่างไร รวมถึงในภาคนี้ยังได้ดึงตัวดาราฝีมือดีอย่างคริสเตียนเบลมารับบทกอร์ The God Butcher อีกส่วนที่ประกาศมาแล้วก็คือกลุ่ม Guardian of the Galaxy รวมถึง Grandmaster ที่รับบทโดยเจฟ โกลบรุมจากภาค Ragnarok ก็จะปรากฏตัวในภาพยนตร์เรื่องนี้ แต่น่าจะเป็นเพียงบทรับเชิญมากกว่ามาชิงบทเด่นแบบเต็มตัว ส่วนเนื้อหาของภาพยนตร์ภาคใหม่ คาดการณ์ว่าจะเป็นศึกสังหารเทพ และอาจจะมีการวางตัวบอสใหญ่ตัวต่อไปของ เอ็ม ซี ยู ให้ได้ปรากฏอีกด้วย Avatar สอง ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันเก้า ได้มีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งถูกส่งออกมาสร้างปรากฏการณ์ให้กับคนดูทั่วโลก โดยเทคนิค สาม มิติที่สมจริงและเหนือกว่าเทคโนโลยียุคก่อนหน้า แต่ในด้านเนื้อเรื่องนั้นอาจจะธรรมดารวมไปถึงเรื่องราวภาพยนตร์อวตารในภาคแรกนั้นเป็นแค่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวมนุษย์โลกกับชาวดาวนาวีเท่านั้น แต่เจมส์แคมรอนที่เป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ใช้เวลายาวนานในการพัฒนาภาพยนตร์ภาคต่อของเขา นั่นทำให้ Avatar สอง ใช้เวลานานราว สิบ ปีในการสร้างกันเลยทีเดียว ในภาคนี้จะเล่าเรื่องของแจ็คซัลลี่ที่ใช้ชีวิตบนดาวนาวีในร่างใหม่ที่ทำให้เขาเป็นคนท้องถิ่นอย่างเต็มสูบ แต่ก็มีศึกใหม่เกิดขึ้นบนดาวแพนโดราอีกครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้เหมือนจะเป็นการเปิดศึกกลางอากาศมากขึ้นแทน และคราวนี้เจคไม่ได้ต่อสู้เพื่อปกป้องดวงดาวเท่านั้น แต่เพื่อปกป้องลูกๆกับครอบครัวของเขาบนดาวดวงนี้ด้วย ทางทีมสร้างเปิดเผยว่าเจมส์แคเมรอนได้เขียนบทภาพยนตร์ไว้ สี่ ภาคแล้ว และตัวภาพยนตร์ภาค สอง กับ สาม ก็จะทำการถ่ายทำต่อเนื่องติดกัน ดังนั้นภาพยนตร์ภาค สอง ก็อาจจะออกฉายในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง นี้ ภาคที่ สาม อาจจะตามมาในปี สองพันยี่สิบสี่ ส่วนภาคอื่นๆนั้นก็มีประกาศโดยคร่าวๆว่าจะฉายในช่วงปีถัดๆไป เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ สิบ หนังน่าดูที่ผมได้นำมาเสนอให้ทุกคน หากเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกับ สิบ หนังเรื่องนี้ หรือมีหนังน่าดูเรื่องอื่นๆอีกที่ผมไม่ได้นำมาพูดสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับเรื่องราวน่ารู้เรื่องถัดไปจะเป็นอะไร โปรดติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ